คุณคะ นั่นมันพี่หลินนี่ ไปไงมาไงคะพี่
ทำไม ฉันจะมาบ้านน้องชายของฉัน ไม่ได้หรือไง
พี่ครับ พี่จะมาเนี่ยทำไมพี่ไม่บอกผมก่อน ผมจะได้ไปรับพี่ไง
นัด ถอดผ้ากันเปื้อนออกเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นผู้ชายภาษาอะไรใส่ผ้ากันเปื้อน
พี่ครับ เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูห้องนอนของพี่นะ
นี่อย่าบอกนะว่าเมียแกให้แกทำกับข้าวอ่ะ
เปล่าครับ
อุ้มกินกุ้งไม่ได้นะ อายุยังน้อยเขาห้ามกินกุ้งกัน นัดกินเลยนะกินเยอะๆนะ
ครับ
แต่พี่หลินคะ นัดเป็นโรคผิวหนังนะคะ หมอไม่ให้นัดกินกุ้งค่ะ
อะไรกัน กุ้งเนี้ยน้องชายฉันเป็นคนซื้อทำไมเขาจะกินไม่ได้ นัดกินเยอะๆเลยนะ อุ้ม พี่เห็นในโลกโซเชียลเขาแชร์กันว่า หัวกุ้งกับ เปลือกกุ้งเนี่ย สามารถบำรุงผิวได้ อุ้มเอาไปกินนะ กินเยอะๆเลย ผิวจะได้สวยๆ
ใช่ ผมว่าพี่สาวของผมพูดถูก คุณกินเยอะๆเลยนะ
อุ้มทำไมไม่กินล่ะ หรือว่าจะให้พี่ป้อน พี่กินเร็วสิ ผิวสวยนะ มาเร็ว
พี่หลินคะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อผ้าอ้อมให้ลูก ฉันฝากดูลูกหน่อยนะคะ
ฉันไม่ว่าง เธอไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังดูทีวีอยู่
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร ลูกของเธอ เธอก็ดูแลเองสิ จะมาโยนภาระให้ฉันทำไม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่หลิน คือว่าฝุ่นข้างนอกมันเยอะ ฉันเลยไม่อยากพาลูกไปข้างนอกด้วยอ่ะ ฉันกลัวว่าลูกจะไม่สบาย ยังไงฉันฝากให้พี่ดูลูกหน่อยนะคะ ฉันไปแป๊บเดียว เดี๋ยวฉันก็กลับมาค่ะ
นี่เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ฉันบอกว่าลูกเธอ เธอก็ดูแลเองเลย รบกวนเวลาดูทีวีชะมัด
แต่นั่นมันเป็นหลานพี่นะคะพี่หลิน
อุ้ม คุณช่วยให้เกียรติพี่สาวของผมหน่อยได้ไหม พี่หลินเนี่ยก็เหมือนแม่ของผมเลยนะ ตั้งแต่เล็กจนโตก็มีแต่พี่หลินนี่แหละที่คอยดูแลผม พี่เขาเหนื่อยมามากแล้ว คุณอย่าไปรบกวนเวลาของพี่เขาเลยนะ อ๋อแล้วเรื่องผ้าอ้อมอ่ะ คุณสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกเลย
แต่ว่า
ไม่ต้องพูดแล้ว พอเถอะ ไปดูลูกไป ไปสิ พี่หลินครับ พี่หลินอย่าถือสาอุ้มเลยนะ แล้วนี้พี่ดูหนังอะไรอยู่เหรอ ผมดูด้วยคนนะ
นัด ดูเมียแกสิ หน้าโทรมอย่างกับอะไร
พี่ใจเย็นก่อนนะครับ ผมรู้นะครับว่าหน้าของเขาดูไม่ได้เลย ไม่เหมือนกับพี่สาวของผม สวยที่สุดเลย
ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป
พี่ดูสิครับ
กินไหม แกะให้พี่ด้วย
พี่หลินคะ เดี๋ยวฉันจะไปทำธุระข้างนอกนะคะ
นี่ แกแต่งตัวเวอร์ไปไหม แกจะไปอ่อยใครเหรอ
ทำไมพี่ถึงพูดแบบเนี้ย
ฉันจะพูด แล้วจะทำไม นี่อย่าบอกนะว่าแกแอบไปสวมเขาให้น้องชายของฉันอะแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ละ มานี่เลยนะใครใช้ให้แกแต่งหน้าบอกมาเดี๋ยวนี้ แกจะไปอ่อยใครบอกมาเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะคะ
มานี่ฉันจะเช็ดเครื่องสำอางของแกออกให้หมดเลย
อย่านะคะ โอ๊ย อย่าค่ะ
มานี่
อุ้ม นี่คุณทำอะไรเนี่ย พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อุ้ม นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
โอ๊ยนะพี่เจ็บไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเลยอะ มันทั้งตบทั้งตีพี่เจ็บไปหมดเลยอะนะ อุ้มทำไมทำกับพี่แบบนี้
ผมเคยบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าผมรักพี่สาวของผมเหมือนแม่คนหนึ่ง แล้วนี่คุณทำกับพี่สาวผมแบบนี้ได้ยังไง ผมไม่อยากจะคิดเลยนะว่าคุณจะกล้าทำได้ลงคอ
นี่คุณทำไมฟังความข้างเดียวแบบนี้อ่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพี่สาวคุณเลยนะ
โอ๊ยนะ แกดูเมียแกสิมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่ยอมรับอีกนี่ฉันไม่น่ามาอยู่ที่นี่เลย
พี่หลินครับพี่ใจเย็นก่อนนะครับ อุ้ม ขอโทษพี่สาวผมเดี๋ยวนี้ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันคุณช่วยใจเย็นกับพี่สาวผมไม่ได้หรือยังไง
ครอบครัวเดียวกันงั้นเหรอ ฟังดูดีเนาะ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนเกินนะ
คุณพูดอย่างนี้คุณหมายความว่ายังไง
พูดก็พูดเถอะ ตั้งแต่พี่สาวคุณย้ายมาอยู่ที่นี่ งานบ้านของฉันก็เยอะขึ้น ไหนจะต้องเลี้ยงลูก ทำงานบ้านไม่พอ ยังต้องมาเอาใจพี่สาวของคุณอีก ตกลงฉันเป็นคนใช้ของบ้านนี้ใช่ไหม นี่ถ้าพี่สาวของคุณดีกับฉันบ้าง ฉันจะไม่ว่าอะไรคุณเลย
เอาเถอะนะอุ้ม
คุณหุบปากไปเลย พี่หลินคะ เราต่างก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน พี่ประสบการณ์ชีวิตก็มากกว่าฉัน พี่ก็น่าจะเข้าใจหัวอกคนเป็นสะใภ้สิ แต่นี่ พี่ทำอย่างกับว่าฉันเป็นทาส เอาเหอะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป คุณก็อยู่กับพี่สาวของคุณไปเลย
เออ
ส่วนฉันจะไม่ขอทนอีกต่อไป
อุ้ม อุ้ม
พี่เจ็บอ่ะ
พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อุ้ม
เจ็บ
อ๋อครับพี่หลิน